มีเงินไหมจ๊ะน้อง หืม อยากได้ทุนการศึกษาหรือเปล่าคะ ร้านนี้เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาท กิฟเก๋ยูเรกามากค่ะทุกคน ร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบปัวปังมาก เพราะว่าจัดร้านดีแล้วก็ พ่อค้าใจดีสุดๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกางเกง ค่าสูงค่าสั้นเนาะ ดิกกี้ค่ะพี่น้อง โอ้ สวย Oh my god ร้านนี้น่าจะมาใหม่นะ ร้อยห้าสิบบาท Oh my god look at this สวยมาก นี่ดิกกี้ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตัวละร้อยบาทค่ะทุกคน อ่ะ ปาดไปเลยเลย เดี๋ยวจะเห่าเดินไปดูโซนข้างด้านล่างนะคะ รองเท้า โอ้รองเท้าอันนี้เป็นตาหักจังนะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่คะ งามจัง ถ้ามาตลาดปัดเนี่ยพลาดไม่ได้เลยที่ต้องเข้ามาตรงนี้เป็นโซนกลางญี่ปุ่นนะพี่น้องคือ อีไปห้าเสื้อใส่บะแม่นยังดอก สวยเห็นไหม แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่บาท เดี๋ยวถามเขาเบิ่งก่อนว่าตัวนี้เท่าไหร่ บอกแล้ว ของมันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา เดี๋ยวเราก็เจอเองทุกคน
กูชอบนะ
หกสิบบาท สกาม ไปดูกัน ไปดูบนกองนะ ต้นโซนญี่ปุ่นเนาะเนี่ย
คอจะขึ้น
ไปดูก่อน เมื่อกี้ไปค้นห้องมาพี่น้อง อันนี้เป็นห้องเด็กน้อยเนาะ ตัวละสิบบาท เย็นจัง ฉันจะค้นตรงกองไหนดีนะ ฉันขออนุญาตเดินไปค้นกองนู้นดีกว่านะคะ นี่ ชั่งใจอยู่ว่าจะค้นดีไหม จะขึ้นดีไหม เดี๋ยวมาตั้งหลักก่อนพี่น้อง ตั้งหลักก่อน โหกล่องเสื้อผ้าใหญ่มากทุกคน โห มาหนึ่งหนึ่งนุดเลย กองใหญ่มาก คือตั้งใจมาห้าอัน เสื้อใส่หนอนนะมันเป็นยังดอก เขามาเบิ่ง ฮอน พี่เมย์ว่าไอซื้อแก้วใบนี้ไปเลย มันทึกดีเนาะ เดี๋ยวเราถามเพิ่นก่อนว่าเท่าใดให้เพิ่นสั่งให้เพิ่นบอกว่ากิโลละหนึ่งร้อยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เนี่ยค้าได้หมดเลยนะกิโลละหนึ่งร้อย มันงามดีว่ามันยังดอกเนี่ย มันเก้ดี มันก็หนักอยู่นะพี่น้อง แต่ว่ามันสวยไง เนี่ย เก๋ดี ทั้งหมดเลยอะ อันนี้เป็นกางเกงค่ะพี่น้อง เขาเรียกว่ากางเกงสแลกหรือเปล่า ดูแบรนด์ก่อนนะคะทุกคนค่ะ Banana Republic ค่ะ ตัวละร้อยยี่สิบบาท คล้ายๆกางเกงขาโก้อะพี่น้องเนี่ย ดูดิ แบรนด์ดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทุกคนค่ะ สวยมากแม่ ตัวละร้อยยี่สิบบาท มี Dickies ด้วยนะคะทุกคน เจอ Dickies ด้วย โอ้ my god กางเกงตัวนี้เป็นตาซื้อไปฝากผู้บ่าวจังเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ยโอเคนะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้รู้ว่ากี่บาท อุ๊ย โอ้เฮ็ดน้องคนเพิ่นล้น พ่อค้าอันนี้ตัวละกี่บาทคะ โอ้โห คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ หนาแน่นร้านคุณแม็กค่ะ เต็มเลยพี่น้องเลยคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิงก่อนดิพี่น้อง เรียงหน้าตาเขาก่อนบอกให้เห็นนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่เมย์จะได้อะไรหรือเปล่าจากกองนี้ แต่ดู ใส่แว่นอยู่เนาะ เห็นกางเกงแล้วเดี๋ยวเบิ่งก่อน เนี่ยดูดิอันเนี้ยมามันโอเคหรือเปล่า อ๋อเก่งเด็กน้อยพี่น้องโมเมนเก่งผู้ใหญ่ ทำไมของเขาดีอย่างงี้นะ ของไม่ช้ำเลยอ่ะ ดูดิ ดูกางเกงอย่างเงี้ย โอ้โห ดีมากเลยแม่ อันนี้ก็เลิศเปิบเสือมันยังวะเนี่ย อ๋อเสีย เสียเต็มเลยอ่ะ โอ้ my god สวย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  นี่ เบิ่งกางเกงตัวนี้เป็นตาหักจัง ลายเสีย แม่เสียสาว โอ้ my god ขออนุญาตดูหน่อยเนาะ พี่เมย์บอกขึ้นดอกเด้อพี่เมย์เหนื่อย นี่ จากัว อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ พามาเบิ้งบรรยากาศฝั่งนี้นะคะ พี่น้องค่ะ พี่เมย์ก็อีอำลาพาจากไปแล้วเด้อกับร้านคุณแม็กนะคะ พี่น้องเบิ้งเอาเด้อพี่น้องป้องไปค่ะ คนเต็มเลย แม่คุงแม่ค้าหรือว่าบ่แม่นแม่ค้าเนาะมาหาของไปขายนะคะ พี่น้อง พี่เมย์อำลาพาจ้าไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เมย์นะคะคันพี่เมย์ทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะคะ บ๊ายบายค่ะ